โอ้ย ช่วยด้วย
เป็นไรไหมพี่ เจ็บไหมคะ
นิดหน่อยอ่ะ
ไปนั่งตรงนู้นก่อนเดี๋ยวหนูทำแผลให้
น่าจะไม่เป็นไรมากหรอกน่าจะแค่ถลอกนิดหน่อยอ่ะ เป็นห่วงพี่เหรอ
โอ๊ย
เอ้ยเป็นไรไหมพี่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
มาเดี๋ยวพี่ช่วยเก็บ
ขอบคุณค่ะ พี่กลับไปได้แล้ว
อ๋อโอเคโอเค เออแป๊บนึงนะ
ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
น้องทาม น้องเห็นข้อความที่พี่ส่งไปไหมอ่ะ
เห็น
แล้วถึง ทำไมถึงไม่ตอบอ่ะ
ก็ไม่รู้จะตอบอะไรอ่ะ
อ๋อ เออน้องทาม พี่อยากถามมานานแล้วว่า น้องอยู่บ้านกับใคร
อยู่คนเดียวค่ะ พ่อแม่หนูเขาไปทำงานที่ต่างจังหวัด ส่งแต่เงินมา
เฮ้ยแล้วใครดูแลอ่ะ
ก็ดูแลตัวเองค่ะ แล้วก็จะมีพี่บิวตี้ข้างบ้านคอยช่วยเหลือหนู
โหเก่งจัง วันหลังไปขายคุกกี้แถวบ้านพี่บ้างสิแม่พี่นายชอบอ่ะ
แม่พี่ชอบคุกกี้เหรอคะ
อืมแต่พี่ชอบทามอ่ะแล้วทามไม่ชอบพี่บ้างเหรอ
ฮันแน่เดินยิ้มน้อยยิ้มใหญ่มาเลยนะตกลงเป็นแฟนกันหรือยังอะ
ยังค่ะ หนูไม่กล้า อีกอย่างพี่เขาจริงใจกับหนูมากแค่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่กล้าหรอ เอาน่ะพี่เข้าใจสวยๆแบบเราอะ เล่นตัวไว้หน่อยก็ดีเนาะ ไป
เป็นไรวะน้องชาย หึ
เออ ก็ ผมอะ จีบน้องไทม์ใช่ไหมสักพักหนึ่งแล้วอะแต่ เหมือน
อืม
น้องเขา ไม่มีใจให้ผมเลยอะ
เฮ้ย ไอ้น้องของแบบเนี้ยเอ็งอย่าเพิ่งไปรีบร้อนดิวะโอ้โห
เหรอ
ยังมาทำเอ็งนี่แบบมาทำตัวนั่งหงอยเป็นหมาเหงาไม่ได้ เรื่องความรักอ่ะมันต้องใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบหรอก พี่คิดว่าน้องเขาก็มีใจอยู่นะ
ใช่
แต่พี่จะบอกให้ผู้หญิงอ่ะ เขาเก็บความรู้สึกเก่งเวลาเขารู้สึกอ่ะเขาไม่บอกเราหรอก เขาว่าโกหกเก่งเขาเก็บไว้ในใจ ผู้ชายอย่างเราอะดิ เราอ่ะจะต้องเป็นเหมือนกุญแจ เข้าไปแล้วไปเปิดใจของเขาใช่ไหมน้อง
อ๋อ
เฮ้ยเอ็งต้องจริงจังกับความรักแบบนี้ดิ ไม่งั้นเอ็งอ่ะไม่มีวัน ไปคว้าใจเขามาได้นะเว้ย เชื่ออาจารย์ จะได้ไม่ต้องนั่งหงอยเป็นหมาเหงาแบบนี้ไอ้น้องไป
ได้ขายผมหน่อยดิ โอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เป็นไรไหมพี่ เจ็บไหมคะ
นิดหน่อยอ่ะ
ไปนั่งตรงนู้นก่อนเดี๋ยวหนูทำแผลให้ ค่อยๆลุกค่ะ ไป เจ็บไหม เป็นแผลตรงไหนอีกไหมเดี๋ยวหนูทำให้
น่าจะไม่เป็นไรมากหรอกน่าจะแค่ถลอกนิดหน่อยอ่ะ เป็นห่วงพี่เหรอฮะ
ไม่ได้เป็นห่วงสักหน่อย
เออ เป็นห่วงใช่ไหมล่ะ
ก็บอกว่าไม่ได้เป็นห่วงไงหายดีแล้วนี่ไปแล้วนะ
เอ้า โอ๊ย พี่ยังปวดอยู่เลยอ่ะ เจ็บด้วยแสบด้วย นะช่วยพี่ด้วย
อุ๊ย น่ารัก
สาวแตกเลย
ตกใจหมดเลย
อะไรของคุณเนี่ยแล้วคุณเป็นใครเนี่ย
ฉันเป็นพี่ไทม์อย่ะแล้วคุณอ่ะเป็นใคร
เอา คุณพี่ไทม์ผมอะพี่มิกกี้
เออแล้วไป นายดูดิน่ารักมากเลยอ่ะ ฉันอะเชียร์สองคนนี้มานานแล้วนะนาย
เหรอ นี่จะบอกให้นะน้องชายผมอะผมสอนวิชาเองกับมือ น่ารักใช่ไหม
เหมาะสมกับน้องสาวฉันมากเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
น่ารัก
โอ้ น่ารักจัง
อุ้ย
พี่ไม่ต้องเดินมาส่งหนูก็ได้นะแขนก็เจ็บยังต้องเดินมาอีก
โอ้ไม่เป็นไรหรอกพี่อยากมาส่งอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็พรุ่งนี้เจอกันที่สนามบาสนะพี่มีอะไรจะบอกอ่ะ
ค่ะ
นะ โอเคบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้นะ พี่มีอะไรจะบอกอ่ะ เป็นแฟนกันไหม ถ้า ทำยังไม่มั่นใจ นะ เราลองเป็นแฟนกันหนึ่งวันดูเปล่า
อืม
Yes งั้น เราเป็นแฟนกันแล้วนะ มาเดี๋ยวพี่ป้อน อ้าม ไหนๆเราก็ลองเป็นแฟนกันแล้วอะเราลองเป็นแฟนกันจริงๆเลยไหมอะ